สวัสดีทุกคนนะครับ ในคลิปก่อนเนี่ยมีคอมเมนต์ถามเรื่องส่วนตัวนะครับว่าอยากให้ผมบอกหุ้นทุกตัวที่ผมถืออยู่ <laughs> เพื่อจะเอาไปทำการบ้านต่อนะครับ ก็ถ้าคุณอยากรู้รายชื่อหุ้นในพอร์ตของนักลงทุนกากๆคนหนึ่งแล้วก็ย่อมได้จัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายชื่อหุ้น หุ้นไทย หุ้นจีน หุ้นอเมริกาที่ผมถืออยู่ หรือว่าขายไปแล้วแต่ก็อาจจะซื้อกลับมาในอนาคตนะครับ แต่เอาจริงๆนะรายชื่อหุ้นที่ผมถือเนี่ยคงจะไม่มีประโยชน์กับคุณเท่าไหร่ เอาไว้ให้มือใหม่จดไปทำการบ้านอ่านงบอ่านกราฟแล้วกันนะครับ และถ้าคุณซื้อตามไปเลยเนี่ย อาจจะขาดทุนได้ ผมก็เลยจะขออโหสิกรรมด้วยการแถมหุ้นในพอร์ตของคนดังอีก 3-4 คนไว้ให้ตอนท้ายนะครับ และผมก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยว่า บางทีเนี่ยการถือหุ้นตัวไหน อาจจะไม่สำคัญเท่ากับซื้อหุ้นเมื่อไหร่ หรือว่าบริหารพอร์ตหุ้นยังไงมากกว่า เช่นคนคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับ สามารถสร้างพอร์ตหลักร้อยล้านบาทได้จากการเล่นหุ้นไทยแค่ปีละ 1-2 ตัวเท่านั้น เป็นการ day trade นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่พื้นฐานไม่ดีด้วย ซึ่งผมน่าจะเคยพูดถึงพี่คนนี้ไปแล้วมั้ง เพราะว่าเป็นคนที่ให้คำปรึกษาผมบ่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีคนดังคนหนึ่งที่ผมรู้จักเขาแต่เขาไม่รู้จักผมนะครับ ที่ใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์ มาบริหารพอร์ต สร้างอัลกอริทึมที่ซื้อขายเร็วในระดับ millisecond หรือว่า1ส่วนพันวินาทีเนี่ยจนสามารถสร้างผลตอบแทนปีละ 66% ทบต้นเป็นเวลา 30 ปีได้ ผมพูดตัวเลข 66%แค่นี้เนี่ย ผมว่ามีบางคนรู้แล้วว่าผมหมายถึงใคร ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปในเดือนนี้เองนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปเรื่องนั้นเนี่ยขอตอบคำถามจากคอมเมนต์อีกคำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามสำคัญมากๆ เกี่ยวกับการลงทุนมากๆเลยนะครับ ถามว่าเกมนี้ชื่ออะไรครับ เกมนี้ชื่อ 20 minutes till dawn นะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ด้านล่างอีกทีนึง ที่ผมใช้เกมนี้เป็น background เพราะว่ามันมืดดีนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอารีวิวเกมไปด้วยเลยไหมเกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่น เนื้อเรื่องก็คืออีก 20 นาทีจะถึงเช้า แต่เป็น 20 นาทีที่ยาวนานมากๆ เพราะเราจะต้องเอาตัวรอดจากฝูงปีศาจภายใน 20 นาทีนี้ให้ได้ พอถึงเช้าปุ๊บเราก็ชนะ เกมนี้มีตัวละครและอาวุธให้เลือกหลากหลาย เราสามารถอัปเกรดพลังได้หลายแบบ โดยรวมก็สนุกดี มีขายใน Steam จบมาเข้าเรื่องกันนะครับ อันนี้คือรายชื่อหุ้นที่ผมเล่นเป็นประจำ เงินลงทุนของผมเนี่ยจะมีการ allocate หมุนเวียนอยู่ในหุ้นเหล่านี้แหละนะครับ ก็เป็นหุ้นที่คนโง่ๆคนหนึ่งแบบผมเนี่ยสามารถทำความเข้าใจพื้นฐานได้บ้าง ก็เป็นรายชื่อที่ดูน่าเบื่อพอๆกับคอนเทนต์ในช่องนี้เลยใช่ไหมครับ ก็เป็นหุ้นประเภทที่เซียนฮงก็คงจะไม่ถือแน่นอน
ยกเว้น โออาร์
แคปหน้าจอได้นะครับ แต่ผมลงไว้อยากให้มือใหม่เอาไปทำการบ้านต่อเอง เท่านั้นจะซื้อตามก็ได้ การันตีว่าขาดทุนเหมือนผมแน่นอน ผมบอกอีกครั้งนะครับว่าผมไม่ได้ DCA ตัวไหนราคาลงเยอะมาสักพักแล้วเนี่ย และราคาเริ่มกลับตัวขึ้นทะลุแนวต้าน แล้วก็ทำ higher low ได้เนี่ย ผมก็ซื้อเยอะหน่อย ตัวไหนหลุดแนวรับ ผมก็แบ่งขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร์ตจะมีการเคลื่อนไหวตลอดนะครับก็จะมีการได้ปันผลทุกปีบวกกับส่วนต่างราคาที่เพิ่มเข้ามาระหว่างทางนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปผมถือหุ้นหลายตัว มันจะมีบางช่วงเวลาที่ตลาดเนี่ยให้รางวัลกับเรา เช่นมีช่วงหนึ่งนะครับที่ CPN ขึ้นเยอะได้กำไรเกิน 50% ซึ่งมันก็เท่ากับปันผล 15 ปีใช่ไหมครับ ผมก็เลยแบ่งขายเหมือนได้ปันผลล่วงหน้ามา 15 ปีนะครับ แล้วก็เอากำไรมาซื้อหุ้น Mac นะครับหรือว่า MC พอหุ้น MC ขึ้นเยอะเนี่ยและผ่านวันจ่ายปันผลมาแล้วเนี่ยผมก็แบ่งขายกลับมาซื้อ CPN ที่ราคาต่ำกว่าตอนที่ผมขายไป นึกภาพออกไหมครับ หรือในช่วงขาลงก็ตามอย่าง STA ปีก่อนเนี่ยตกเยอะหลุดแนวรับ ผมก็ cut loss ออกมาถือซาบีน่าก่อน พอ STA เริ่มสร้างฐานได้ทำ higher low เนี่ยก็ค่อยกลับมาซื้อ ผมก็จะได้กำไรส่วนที่ผม cut loss ไปคืนมาแล้ว คือผมแทบไม่ถือเงินสดนะครับ ผมใช้วิธีการ allocate ย้ายตัวไปมา ข้อดีคือผมจะได้ปันผลเต็มทุกปี และได้กำไรจาก capital gain ระหว่างทางด้วย แต่วิธีนี้เนี่ยก็เป็นความถนัดส่วนตัวของผมเองนะครับ มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามาแนะนำนะครับว่าผมควรจะถือน้อยๆ 3-5 ตัวดีกว่าไหม คือก่อนที่ผมจะมาลงทุนสไตล์นี้เนี่ย ผมเคยลงทุนมาหลายแบบแล้วนะครับ 12 ปีเนี่ยผมลองหมดแล้ว แล้วก็ปรับมาเรื่อยๆ จนพบว่าผมลงทุนแบบนี้เนี่ยคือการถือแบบกระจายแล้วก็มีการ allocate ย้ายไปย้ายมาตามกราฟเนี่ยมีข้อดีคือว่าข้อ1นะครับจิตใจนิ่งสุดกลางคืนเนี่ยนอนหลับสบายนะครับเพราะว่าถ้าย้อนไปช่วงแรกเนี่ยผมเคยถือหุ้นแค่ตัว2ตัวนะครับเพราะผมเชื่อว่าทำแบบนั้นแล้วเนี่ยจะได้กำไรเยอะกว่า แต่ปรากฏว่าไม่จริงนะครับเพราะว่าราคาขึ้นลงเนี่ยมีผลต่อจิตใจค่อนข้างเยอะทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจโง่ๆได้นะครับเช่นขายหมูหรือว่าซื้อถัวขาลง ข้อดีที่2คือผมจะได้ปันผลเต็มทุกปี 3 คือผมได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตอนหุ้นขึ้น คือถ้าเป็นแนวปันผลแบบเพียวๆเลยเนี่ยก็จะถือยาวไปเลยใช่ไหมครับแต่บางทีตลาดเนี่ยก็ให้รางวัลกับเรานะครับได้กำไรมากกว่าปันผล 10-20 ปีอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บเกี่ยวบ้างใช่ไหมครับ 4 คือมีการจำกัดความเสี่ยงตอนหุ้นลงนะครับคือผมสังเกตว่า ส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นที่หลุดแนวรับเนี่ยมักจะลงต่อนะครับฉะนั้นบางทีถ้าเรา cut loss ไปก่อนก็มีแนวโน้มว่าเราจะได้ซื้อคืนในราคาที่ถูกกว่าเดิมหรือที่คนเรียกกันว่า short against port นะครับทีนี้ผมก็ขอเล่าเรื่องของพี่คนหนึ่งให้ฟังคือผมเคยบอกไปแล้วมั้งว่าชีวิตผมเนี่ยผมรู้จักคนที่พอร์ตหุ้นไทยเกิน100 ล้านอยู่2คน แบบรู้จักตัวเป็นๆนะครับแบบที่ส่ง Happy Birthday กันได้อะไรเงี้ยคือปกติเนี่ย 99% ของเพื่อนในกลุ่มผมเนี่ยก็พอร์ตหลักธรรมดานะครับพอร์ตหลักแสนถึงไม่เกิน10ล้านนี่แหละธรรมดาธรรมดานะครับแต่ก็มีรุ่นพี่2คนนี้แหละที่เริ่มต้นจากเงินไม่ถึง10ล้านจนทะลุ100ล้านได้คลิปนี้เนี่ยผมขอเล่าคนแรกก่อนเพราะว่าน่าสนใจดีนะครับคือแกเป็นรุ่นพี่มหาลัยผมเองแล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องหุ้นกับผมบ่อยมากๆเลยวิธีการเล่นของแกก็คือว่าในแต่ละช่วงเวลานะครับแกจะเล่นหุ้นแค่ตัวเดียวหรือ2ตัวเป็นการ day trade แล้วก็มีการ SAP แล้วก็มีการสลับตัวเล่นนะครับ SAP ก็คือ short against port นะครับมันน่าสนใจตรงนี้ครับน่าสนใจตรงที่ว่าหุ้นที่ซื้อเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ ไม่ดีจนเกินไป ไม่ดังเกินไป คือเรื่องพื้นฐานเนี่ยบางตัวพื้นฐานกลางๆถึงแย่เลยนะครับ มีหุ้นตัวหนึ่งนะครับงบขาดทุนทุกปี แต่พี่แกสามารถเล่นได้กำไรได้ ผมใบ้ให้ว่าหุ้นตัวเนี้ยเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่งผมเคยถามพี่ว่าไม่ลงทุนต่างประเทศบ้างเหรออเมริกา จีน เวียดนาม เขาบอกว่าถ้าพอร์ตระดับต่ำกว่าพันล้านนะครับยังลงทุนในไทยได้สบายๆเลยนะครับยังมีสภาพคล่องมีช่องว่างให้หาเงินได้อยู่ ต่อให้ตลาดหุ้นไทยไม่ดีเนี่ยแต่ทุกตลาดก็จะมีผู้ชนะเสมอ พี่เขาถนัดตลาดนี้ เอาจริงๆเลยอ่ะหุ้นไทยมีอยู่800กว่าตัว พี่เขาเล่นจริงจังแค่ 1-2 ตัวเท่านั้นนะครับฉะนั้นไม่จำเป็นต้องย้ายตลาด เพราะว่าพี่เขาก็ไม่ใช่แนว DCA หลับหูหลับตาซื้ออยู่แล้วนะครับถ้าเป็นแนว DCA เนี่ยเห็นด้วยครับว่าไปอเมริกาเหอะที่ผมจะสื่อก็คือว่าบางทีเนี่ยซื้อหุ้นตัวไหนไม่สำคัญเท่าซื้อเวลาไหนจัดการเงินยังไง และกลยุทธ์ที่เราถนัดคืออะไรมากกว่า ผมเคยลองใช้วิธีของพี่คนนี้แล้วนะครับคือเทรดอยู่ตัวเดียวเลยสำหรับผมเนี่ยไม่ work นะครับบอกตรงว่าเครียดไปบางทีผมเจอคอมเมนต์ในช่องนะครับบอกว่าให้ผมลองลงทุนวิธีนั้นสิวิธีนี้สิเชื่อผมเหอะนะครับ12 ปีเนี่ยผมลองมาหมดแล้วแหละสุดท้ายเนี่ยผมก็เหลือแต่วิธีที่ผมสบายใจสุดผมเชื่อว่าแต่ละคนน่ะจะมีวิธีการทำเงินที่แตกต่างกันในตลาดหุ้นนะครับเหมือนอย่างในอนิเมะพวกดาบพิฆาตอสูรมหาเวทผนึกมารหรือว่าโจโจ้เนี่ยแต่ละตัวละครน่ะมันจะมีวิชาของตัวเองใช่ไหมผมถึงบอกว่ารายชื่อหุ้นเนี่ยมือใหม่แคปไปทำการบ้านต่อได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันสำคัญที่ว่าคุณจะเล่นมันยังไงมากกว่าต่อไปนะฮะเป็นหุ้นจีนกับอเมริกาที่ผมถืออยู่ปีที่แล้วเนี่ยผมยกให้หุ้นอเมริกาเป็นพระเอกเลยแต่ตั้งแต่ไตรมาส 1ปีนี้ผมขอยกให้หุ้นจีนเป็นพระเอกนะครับคือต้นปีนี้อย่างที่บอกว่าผมเจอปัญหาการเงินหนักเลยผมต้องถอนหุ้นไทยกับหุ้นอเมริกาออกมาบางส่วนมาใช้นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ได้แบ่งเงินไปซื้อหุ้นจีนเก็บไว้ด้วยซึ่งก็ต้องยอมรับว่าผมโชคดีนะครับไม่ได้เก่งอะไรหรอกปรากฏว่าช่วงเนี้ยหุ้นจีนขึ้นเยอะมากจนถึงขั้นแบ่งเบาปัญหาชีวิตผมไปได้เยอะเลยช่วงนี้ผมรู้สึกดีกับจีนถึงขั้นที่ว่าผมไปพัทยานะครับผมไปเจอคนจีนถุยน้ำลายไปทั่วแซงคิวเจอคนจีนสูบบุหรี่ไม่เลือกที่ตอนนี้ผมไม่โกรธแล้วนะครับ <laughs> หุ้นตกค่อยมาโกรธใหม่ตอนนี้โอเคเลยหุ้นจีนทางซ้ายมือเนี่ยสามารถซื้อขายทางพอร์ตหุ้นไทยได้เลยนะครับเพราะว่าเป็น DR ที่ออกโดยบริษัทหลักทรัพย์ของไทยเวลาได้กำไรเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีนะครับใครไม่รู้จัก DR เนี่ยลองไปหาข้อมูลดูนะฮะ จริงๆคำว่าด็อกเตอร์เนี่ยทำไมถึงย่อว่า DR ทำไมไม่ย่อว่า DT มีใครสงสัยไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับคืองี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันในฝั่งของอเมริกานะครับตอนนี้เนี่ยผมขายทำกำไรไปเยอะแล้วเพราะว่าเอาเงินไปปิดหนี้ตอนต้นปีใช่ไหมครับตัวที่ถือเยอะจริงๆเนี่ยคือตัว SGOV เป็นกองทุนพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้นของอเมริกานะครับได้ปันผลทุกเดือนปันผลทั้งปีเนี่ยตกปีละ 5% ผมเอาไว้พักเงินเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบหุ้นอเมริกานะแต่ผมไม่ชอบซื้อหุ้นที่ all time high การซื้อหุ้นตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าผมได้ราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ margin of safety เนี่ยน้อยมากผมไม่มีความได้เปรียบใครเลย ผมก็เลยรอดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ใครจะลงทุนในอเมริกาต่อเนี่ยผมว่าก็โอเคนะครับแต่ผมแค่ไม่ใช่สไตล์ผมเฉยๆต่อไปนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยคือหุ้นที่คุณนิติโอสถานุเคราะห์ถือนะครับทางขวาคือหุ้นที่คุณหมอพงศักดิ์ถือเหตุผลที่เลือก2ท่านนี้ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งตัวผมเองทุกอย่างยังคงเป็นปริศนาต่อไปมาฝั่งอเมริกาบ้างนะครับอันนี้เป็นพอร์ตของ Bill Gates ผมเคยคิดว่า Bill Gates เนี่ยรวยจาก Microsoft ซึ่งถูกแค่ครึ่งเดียวเพราะจริงๆแล้วเนี่ย Bill Gates มีการลงทุนทบต้นในบริษัทพื้นฐานดีอื่นๆได้ดีด้วยนะครับ โดยคนที่บริหารเงินลงทุนให้มิสเตอร์เกตเนี่ยชื่อว่าคุณไมเคิลลาสันนะครับต่อไปคือพอร์ตของ Berkshire Hathaway ที่คุณ Warren Buffett เป็นเจ้าของอยู่นะครับอาจจะมีตกหล่นไปบ้างในบางตัวที่ปู่ถือไม่เยอะนะครับผมเอามาเฉพาะตัวหลักคนสุดท้ายของวันนี้นะครับคือคุณ Jim Simons ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตไปในเดือนนี้เลยนะครับคนคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าพ่อสาย quant นะครับ quant คือ quantitative investing มันเป็นการใช้โมเดลทางคณิตศาสตร์มาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณแล้วมาพัฒนาเป็นอัลกอริทึมในการเทรดของตัวเองซึ่งเทรดด้วยความเร็วระดับ millisecond เลยนะครับโดยเป็นการหากินจากความไม่มีประสิทธิภาพของตลาดซึ่งสูตรการลงทุนของเขาเนี่ยเป็นความลับสุดยอดนะครับในข่าวเนี่ยบอกว่าแม้แต่โปรแกรมเมอร์ในบริษัทของเขาเองเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยที่เขาต้องเก็บเป็นความลับเนี่ยเพราะว่าสูตรเหล่านี้นะครับถ้าทุกคนรู้หมดเนี่ยและใช้หมดนะครับมันจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปคุณ Jim Simons เป็นคนยิวจบปริญญาเอกทางด้านคณิตศาสตร์ตั้งแต่อายุ 23 ปีเคยทำงานเป็นนักถอดรหัสในสมัยสงครามเวียดนามเคยเป็นอาจารย์ที่ MIT และ Harvard ก่อนที่จะก่อตั้งบริษัท Hedge Fund ขึ้นมาและทำกองทุนที่ชื่อว่า Medallion Fund ซึ่งตอนนี้เนี่ยกลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับเพราะว่าสามารถสร้างผลตอบแทนได้ 66% ต่อปีทบต้น 30 ปีนับตั้งแต่ปี 1988 จนถึงปี 2018 ในวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาคือคนที่รวยที่สุดอันดับ 51 ของโลกตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเคยบริจาคเงินไปแล้วรวม 4,000 ล้านเหรียญเน้นเรื่องสุขภาพแล้วก็การศึกษานะครับผมคิดว่าคุณจิมเนี่ยคือตัวอย่างที่ดีเลยว่าถือตัวไหนไม่สำคัญเท่ากับบริหารพอร์ตยังไงซื้อขายเวลาไหนมากกว่านะครับดูพอร์ตแล้วเนี่ยก็ไม่มีหุ้นอะไรที่โดดเด่นขึ้นมานะครับแต่อัลกอริทึมของเขาเนี่ยมันคงจะสามารถ detect ความไม่มีประสิทธิภาพของตลาดได้ไวมากและทำกำไรในช่องว่างนั้นได้และอีกเรื่องที่ผมได้คือว่าเซียนตัวจริงเนี่ยจะไม่บอกสูตรกับใครนะครับเพราะถ้าบอกปุ๊บเนี่ยสูตรนั้นจะถูกใช้ในวงกว้างและจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปเพราะว่าถ้าใครๆก็สามารถ detect ความไม่มีประสิทธิภาพของตลาดได้เนี่ยตลาดก็จะเกิดประสิทธิภาพไปเองใช่ไหมครับ ช่องว่างการทำกำไรเนี่ยก็จะไม่เกิดฉะนั้นนะครับถ้าใครมาเสนอสูตรการลงทุนอะไรก็ตามที่บอกว่าได้กำไรแน่นอนผมคิดว่ามันผิดตรรกะมากๆเลยถ้าเรามีของดีจริงเนี่ยเราเก็บไว้เล่นเองดีกว่าแล้วค่อยเอากำไรที่ได้เนี่ยไปทำบุญไม่ใช่การเอาสูตรมาแจกแล้วก็ทำให้สูตรนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ